ข้างนอก
3-4 ทุ่มพากันมากินก๋วยจั๊บ
มาฮอดอุบลดึกตามมากินก๋วยจั๊บญวนหิวข้าวแห้งตอนนี้ปะ
น่ากินมากพี่ผมถามหน่อย
น่ากินมากเลย
แมวใครอ่ะ
แมวที่ร้าน
เอาเหรอ
อุ้ยแมวที่ร้านเหรอ
อ๋อ นึกว่าแมวลูกค้าตะมุตะมิมาก มาผู้ใดอยากกินก๋วยจั๊บมาเด้อ
มาเด้อก๋วยจั๊บญวนอุบลหิวข้าวแห้งตอนนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาขับมาถึงอุบลประมาณ3 ทุ่มอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่ ทำไมมาอุบลถึงอยากกินก๋วยจั๊บ
เพราะว่ามันขึ้นชื่อเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อเมื่อมาถึงอุบลเขาบอกว่ามาอุบลต้องกินก๋วยจั๊บญวนอันนี้สั่งเป็นพิเศษมาเลยค่ะทั้งตีนทั้งหมูยอ
ใครว่าน่ากินบอกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยผู้ใดเป็นคนอุบลเบิงอยู่กดหนึ่งมาแน่จ้ะดูเส้นก๋วยจั๊บญวนสิหอมมากเลยเธอ
ลองซิมแบบว่าต้องปรุงเบิ่งให้เป็นไง
เขาบอกว่าตอนนี้หิวข้าวแห้งหิวแบบหิวระดับแบบ10เลย
<laughs> กลมกลมปะ
กลมกล่อมมากใส่แค่พริกก็แบบที่สุดแล้ว
นี่ข้างๆมีแมวเปล่า นี่โอ้เอ็นดูมากเลย
แมวที่ร้าน
เป็นแมวของร้านนี่เอง
คือทุกคนถ้าโทรศัพท์ได้กลิ่นคือมันหอมมากมันแบบ
<laughs> อย่าว่าแต่ผู้สร้างโทรศัพท์ผู้นี้ก็หอมเลยนะ
มีไข่ลวกค่ะดาวใส่ไข่ลวกแล้วก็มีตีนไก่แล้วก็มีพิเศษหมูยอ
เขาสั่งไข่ลวกสองอันเลยเลย
ต้องหิวแห้งสองผัวเมียนี่
หิวหิวหิวฮ้อนวะ
ห่อน
<laughs> ของแท้อุบลวะ
แม่เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยน้ำซุปอร่อยมาก
ของ ขึ้นชื่อเมืองอุบลเลย
เออแบบนี้
อันนี้ประมาณ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วมากินก๋วยจั๊บญวนปกติเราไม่ค่อยเห็นร้านเปิดดึกเนาะ
ใช่
แต่ร้านนี้เปิดดึกร้านนี้ชื่ออะไรก๋วยจั๊บมิชชั่น2ลุงบอยอยู่ที่เมืองอุบลนะ เสียงโดด ขึ้นที่แซ่บครับ
ดูเส้นสิทุกคน
นี่
ทางสกลเพิ่นสิเอิ้นข้าวเปียกนะเนาะสกลมุกดาหาร
ผู้ใดเบิ่งจากอุบลคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์มาแน่คนอุบล
โอ้เป็นตาแซ่บครับ เป็นไงเต็มหายพานบ่
บ่ผิดหวัง แต่พาน
หิวข้าวแห้ง <laughs> ตอนนี้หิวข้าวแห้ง
สำหรับเฮานะหายเก่าเลย อุ้ยน้ำซุปโคตรเข้มข้นเลยอะโท
ตื่นเหรอดาว
เป็นเหรอ
แมวแมวแมว
ยัง อย่าไปเอิญมันเขานอนอยู่
แมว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  แมวแมวแมว <laughs> อันนี้คือลูกเจ้าของร้าน <laughs> มาขออยู่ด้วย
อย่ารบกวนเขาคือเวลาเขาพักผ่อนเนี่ยเขานอนบ่ครบ13 ชั่วโมง
อ๋อ
แม่ปกตินอน13 ชั่วโมงนะเธอ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาลองดูพี่ลุงนะถ้าดาวขโมยไข่พี่ลุงมาไข่ลวกอะในก๋วยจั๊บญวนถ้าดาวขโมยมาหมดพี่ลุงจะเป็นยังไง ก็มีสองฟองดูสิ เขาจะรู้ไหมว่าขโมยมา
แฮ่ผู้ใดรักใครเฮ้า
เอา เขาจะมาแล้วแท้
อย่าสิประพฤติเขาอุตส่าห์สร้างสองหน่วยเอาไปเบิดเลยจะเป็นบาปเขาคักเลยคือว่าได้เห็นเขากินได้บ่ รู้ว่าจะสิเหลือให้หน่วยหนึ่ง
ถ้ากินอยู่บอกไข่
กินแล้วเนาะเอามา
บอกว่าน้องดาวครับ
น้องดาวครับ
ขอไข่หน่อยครับ
เอาไข่นะครับ
บอกมวนๆน้องดาวครับน้องดาวคนสวยครับ
น้องดาวครับน้องดาวคนสวย
ขอไข่ผมขึ้นนะครับ
ขอไข่ขึ้นหน่อยครับ อยากได้คือบ่สร้างเอา
มาหิวหิวนี่บ่ได้เลย
เดินไม่ได้นี่ผิดพลาดแล้วดาวเมียกับเมียได้ยัง
เป็นอะไรแซ่บวะ
น้ำซุปไอ้น้ำก๋วยจั๊บอยู่นี่เขาอันนี้เนาะ
น้ำซุปเขาเข้มข้นเนาะเส้นมันเหนียวนุ่มดีเนาะเธอเนาะ
ใครมีก๋วยจั๊บญวนร้านไหนเด็ดๆในอุบลคอมเมนต์หน่อย
สำหรับเฮาร้านนี้เฮาให้เก่าเลยเด้ มาแซ่บแม่เฮาว่าเก่าวะ
ใช่
เส้นมันนุ่มแล้วก็น้ำซุปมันดีสำหรับแม่เฮาให้10เลย
<laughs> นึกว่าของลูกค้า
เออเขานึกว่าเขา
ที่ไหนได้
นึกว่ามันเป็นแมวสิแบบลูกค้าขี่รถมาจอดไว้บ่แม่
<laughs> มันคือลูกเจ้าของร้าน
ลูกเจ้าของร้านบ่เธอ
พุงแตก
อิ่มแฮง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เขามาขออยู่ด้วย
ไปแล้วนะเติมพลังล่ะบ๊ายบาย
<laughs>
เดี๋ยวมากินไหม